ครับ สวัสดีครับพบกับครัวคนทำยางเนาะวันนี้ ผมมีอย่างไรครับมื้อนี้ครัวคนทำยาง วันนี้จะกินข้าวต้ม ต้มข้าวต้มเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะมา ในวันนี้ตอนนี้ก็จะมา ผัดผักบุ้ง เหมือนกันเนาะแล้วก็มี ผักกาดดอง มี <laughs> ผักกาดดองมีผักบุ้งผักกาดดองแล้วก็มี ไข่เค็ม ไข่ <laughs> เค็มต่อไปอ่ะตั้งกระทะกันดีกว่า ก็เป็นอะไรบ้านๆเราเนาะทุกคนอาจจะทำเป็นกันอยู่แล้วแหละ เป็นอะไรที่พื้นๆเราอะแหละ กินแบบพื้นๆเราครับ ใส่น้ำมันเข้าไป มีอย่างต่อเนาะ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ใครชอบครับเครื่องปรุงก็เป็นเครื่องที่อยู่ในบ้านเราเองนั่นแหละ ไม่ต้องพิถีพิถันมากมายครับเหมือนคนอื่นก็ทำเรากินอะไรแบบบ้านๆเลยดีกว่าเนาะ ทำแบบบ้านๆเราเนี่ยแหละมีอะไรก็ใส่กันเข้าไปกิน เป็นรสชาติของบ้านเราเองครอบครัวเราเองที่กินกันทุกวันเนี่ยครับ ไม่เหมือนภัตตาคารไม่เหมือนอาหารเนาะมีอะไรก็กิน ทำกิน ใส่น้ำไปนิดนึงผมว่าถ้าไม่มีน้ำชอบใส่ แล้วมันจะแช่เลยมันจะแช่ <laughs> อ่ะร้อนแล้วร้อนโอ้ลืมใส่ไอ้นี่ พริกกระเทียมฟ้าบเฮ้ยมวนหลาย ตะหลิวตะหลิว ผมชอบให้กินกระเทียมมันขึ้นก่อนไง บางที่เขาใส่กระเทียมใส่อะไรไว้ในนี่เลยอ่ะ แล้วมันไม่ค่อยออกผมว่าคั่วอย่างนี้ผมว่ามันออกดีกระเทียมอ่ะกลิ่นหอมกระเทียมขึ้นใส่ไปเลย รอมันหดนิดนึง เดี๋ยวใส่อะไรไปอีกนิดนึง อ่ะเริ่มหดแล้ว ใส่น้ำมันหอยไปเลยบ้านเรา ผมชอบน้ำมันหอย แล้วก็ เรียกอะไรวะเนี่ย ซอส น้ำปลานิดนึงเพราะซอสก็เค็มแล้ว ชอบหวานก็ใส่เยอะ แต่ใส่น้อยพอมีไอ้นี่ ผงนัวไปอีกเรา นี่มันก็จบแล้วเนี่ยไม่มีอะไรละ รอชิมรสชาติที่ต้องการมันก็จบแล้ว เนี่ยทำกินแบบบ้านๆเราเนาะ หลายบ้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่มีสูตรอะไรเยอะแยะ มันเป็นความเคยชินซะมากกว่าผมว่า ใส่นู่นใส่นี่ลงไปไม่มีสูตรนะ แล้วชิมดูรสชาติมันได้ก็ ช้อนก็ลืม จริงๆอยากใส่เต้าเจี้ยวอีกเต้าเจี้ยวหมด เห็นไหม โอ้ลืมไปนี่ นะ มีป่ะเนาะอ๋อ ผมชอบกินของรสดีหน่อยนึง ในความชอบส่วนตัว ก็ใส่รสดีไปหน่อย รสดีมันเป็นก้อนอีกเนาะ ปกติเป็นผงแหละ ว้าว เนี่ยครับทำกินแบบบ้านๆไม่ต้องไป ทำอะไรให้เป็นสูตรอะไรเยอะแยะ ก็เป็นสูตรของบ้านเราเองอ่ะ น่านมาละ โอ้แซ่บหลาย ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวจะไม่กรอบเริ่มกินเลยดีกว่าใส่จาน จริงอย่าทำไฟแดงนะแต่เป็นในบ้านนะ เลยใช้ไฟน้อยๆไม่งั้นจะทำไฟแดงปุ๊บเลย ป๊าบ อ่ะบ้านๆสูตรบ้านใครมันก็สูตรบ้านมันจริงๆนะแล้วแต่ใครจะทำความอร่อยอยู่กับบ้านใครบ้านมันนะ <laughs> รสชาติเห็นไหมสวยงามเราก็พร้อมที่จะรับประทาน <laughs> เสร็จแล้วครับผักบุ้งไฟอาจจะไม่แดง <laughs> แต่หัวใจแดงกลับ ทำให้ครอบครัวกิน <laughs> เสร็จแล้วครับมาน้อยผัดผักบุ้งมีประโยชน์ อ้าว
อืมพ่อทำอร่อยมากเลย
อร่อยจริงอ่ะ
อืม
อ๋อนั้นกินเยอะๆครับ กินไปเลย พ่อจะกินด้วยชอบมากเลย อ๋อวันนี้ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ วันนี้ลูกชายชอบก็ โอเคละถือว่าผ่าน